สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับกับรายการทั่วไทยไปกับ บิ๊กแอ๊ด มีข่าวดีข่าวบุญเป็นสิริมงคลมาบอกทุกท่าน นะครับ เชิญชวนกันมาทำบุญครับ งานประจำปีปิดทอง หลวงพ่อโต หลวงปู่หงษ์ สุชาโต และรอยพระพุทธบาทจำลอง เพื่อสมทบทุนสร้าง ประตูระบายน้ำขันน้ำท่วม ที่วัดบางพลี ตำบลบางโทรัด อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร วันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ สี่วันด้วยกัน ก็เชิญชวนนะครับ เชิญชวนนะครับ ไป เที่ยวงาน ประจำปีปิดทองนะครับ หลวงพ่อโต หลวงปู่หงษ์สุชาโตนะครับ และก็รอยพระพุทธบาทจำลองนะครับ เป็นเดือนเมษาแห่งบุญกุศลบารมีนะครับ ที่นี่นะครับ วัดบางพลีนะครับ บางโทรัด อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะครับ แม่ชื่นใจมากผมเองก็เป็นลูกศิษย์นะครับ เมื่อจำได้ว่าเมื่อสมัยเป็นสามเณรนะครับ ได้เข้าไปกราบท่าน เมื่อเป็นเด็กวัดผมก็ได้เข้าไปกราบท่านนะครับ ท่านก็ให้พรเป็นสิริมงคลมากๆครับ นี่หมายถึงหลวงปู่หงษ์สุชาโตนะครับ ก็นำข่าวบุญข่าวดีเป็นสิริมงคลนะครับ นะครับ สะดวกผ่านไปก็แวะไปเที่ยวกัน ไปทำบุญกัน ไปไหว้พระกันนะครับ นะครับ ไปไหว้พระสบายใจครับ สบายใจทำบุญตามกำลังศรัทธา ชีวิตดีมีความสุขครับ ชีวิตมีหนทาง อันเป็นบุญกุศลนำไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองความสุขครับ ก็ฝากไว้นะครับ มีกิจกรรมแล้วก็มี ภาพยนตร์มี ดนตรีนะครับ หลากหลายเลยครับ ยามค่ำคืน ก็รายการทั่วไทยไปกับ วี เอส ก็ นำมาฝากทุกท่านครับ นะครับ ผ่านไปผ่านมาแวะไปเที่ยวนะครับ วัดหลวงปู่หงษ์หรือว่าวัดบางพลีเนี่ยเรียบง่ายมากเลยนะครับแหมผมวันนี้ก็ ไปกราบมาช่วงเย็นนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้เป็นสิริเป็นมงคลด้วยการบุญกุศลทั้งนั้นเลยนะครับ อย่าลืมอย่าพลาดนะครับ วันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบสาม สี่ วันด้วยกันเมษายนนี้ นะครับ ที่วัดบางพลี ตำบลบางโทรัด อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร นะครับ ก็ขอบารมีหลวงพ่อโตพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ นะครับ บารมีหลวงปู่หงษ์สุชาโต ประทานสิริมงคลให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยสมความปรารถนาทุกสิ่งทุกประการ วันนี้ต้องกล่าวคำว่า ขอบคุณขอบคุณและอนุโมทนาสาธุล่วงหน้าเลยนะครับ ขอบคุณสุดๆ สวัสดีครับ